ก็จะเป็นการซ่อม ออนไลน์นะครับ เป็นซ่อมระบบออนไลน์ แล้วก็มีการ ปฏิบัติด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่การปฏิบัติ แปลงบอร์ดนะครับ ตอนนี้ ก็ปฏิบัติแปลงบอร์ดกันอยู่นะครับ คนเดียวนี่แหละ แต่ว่าปฏิบัติผ่านระบบออนไลน์ไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับผม ในส่วนของการปฏิบัติออนไลน์ แล้วก็ทำการบัดกรีนะครับ ไฟบวกตรงนี้ ก็เป็นการแปลงบอร์ดนะครับ อันนี้แปลงทั้งหมดนะครับ สำหรับบอร์ดรวมก็เราก็แปลงลักษณะนี้เลยนะครับ สำหรับบอร์ดรวมก็แปลงอย่างนี้ คู่แรกไฟคู่2 enable adjust คู่3 ground นะครับ ตัวนี้นะ inverter นะครับ แล้วก็ทำการใส่ไฟเข้าไปก่อนใส่ไฟ แล้วก็ใส่เลยครับใส่ ground เนาะใส่ ground นะครับ ground ผมก็เตรียมไว้นี่แหละตอกไว้แล้วนะครับ ใส่กาว อย่างนี้ครับทีนี้ก็มา ชุดenable ก็จะใช้เลยครับregulate ใช่ไหมเดี๋ยวผมหา regulate ก่อนนะครับ หา regulate มาต่อใส่ตรงนี้ ตัวนี้ผมจะเอาไปต่อใส่กับบอร์ดแปลงนะครับ ตัวนี้นะ เป็นสายไฟสำหรับบอร์ดแปลง โอเค ก็หา regulate มาใส่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ถ่ายภาพไว้หน่อย ก็อันนี้ผมก็จะต่อเลยครับ backlight on ต่อ backlight on แล้วนะครับ สายก็ยังไม่เก็บเอาไว้อย่างนี้นะครับ ไปทดสอบเฉยๆนะครับ backlight on ต่อ backlight on นะครับ โอเคเรียบร้อย ดูซิ LVDS ยังไม่ได้ใส่นะครับ 12 โวลต์เสียบแล้วตั้งแล้ว 12 โวลต์ตั้งแล้วนะครับ LVDS ก็เสียบ LVDS เห็นไหมครับ มันจะเป็นสายของมันโดยเฉพาะ ของ Universal จะเป็นหัวแบบนี้เลยครับซ็อกเก็ตแบบนี้ ปุ่มสีแดงก็เป็นไฟบวกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงตำแหน่งแค่นั้นเอง เสียบให้ตรงขั้วมันแค่นั้นแหละครับ อย่าให้ผิดขั้ว ถ้าผิดมันจะไหม้นะครับLVDS ใส่ผิดมันจะไหม้ เพราะนั้นเราก็ใส่ LVDS ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ test บอร์ดก่อนทำการ test ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อ test เฉยๆก็จะตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้ตรงนี้ได้อยู่เพราะนั้นจะใช้อะไรปิดไว้นะครับ ใช้กระดาษกาวปิดไว้ เป็นการชั่วคราวนะครับ ใช้กระดาษกาวปิดไว้ชั่วคราวเฉยๆตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็เราทดสอบก่อนตอนนี้เราทดสอบก่อนว่าผ่านไหมว่ามีภาพไหมใช่ไหมครับ ใช้กระดาษกาวติดไว้ก่อน จากนั้นก็จะเปิดเครื่องดูเปิดเครื่องไฟแดงจะติดนะครับ ไฟแดงจะติดชั่วคราวนะครับ เปิดเครื่องไฟแดงจะติดชั่วคราว อีตัวนี้ก่อน เสียบปลั๊กปั๊บเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคไฟแดงบวกใช่ลบใช่ระวังอย่าให้ไฟผิดขั้วแค่นั้นเองเราเช็คแค่ไฟว่าถูกไหมแค่นั้นนะครับ รีโมทเราใส่ไปแล้วนะครับเราก็ทำการเสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กเห็นไหมสังเกตเห็นไฟแดงติดไหมครับเห็นไหมครับ ไฟแดงจะติดค้างอยู่เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไฟแดงไหมครับ เห็นไหมครับไฟแดงจะติด อันนี้ถอดปลั๊ก ปั๊บไฟแดงท่านเห็นไหมไฟแดง เห็นไหมครับเห็นไฟแดงไหม หรือว่าไม่เห็นเลย อะไรนะครับ มันสว่างมันมืดใช่ไหมครับหรือยังไง เนี่ย ไฟแดงอันนี้ก็ ปั๊บดับ มันค้างอยู่มันยังไม่ดับมันดับแล้ว ดับแล้วเสียบปลั๊กปั๊บ ปั๊บไฟแดงติดเห็นไหมแสดงว่ามันพร้อมทำงานนี้ผมก็จะกดรีโมทนะครับ กดรีโมท สั่งงานดูนะครับ กดอัดเมื่อกี้เนี่ย ก็กำลังลงเฟิร์มแวร์อยู่นะครับเนี่ยแต่ละท่านก็กำลังดูอย่างหน้าดำคล้ำเครียดเลยโอ้นี่ อบรมแบบสบายมากนะครับนี่สุดยอดเลย ป๋านี่ดูตั้งใจดูมากเลยป๋าทวีเนี่ย ป๋าทวีนี่โอ้โหตั้งใจดูมากเลย ภาพนี้นะครับที่กำลัง on ออกไปก็จะเป็นภาพแบบนี้ กำลังลงเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ ก็ปฏิบัติแปลงบอร์ดทั้งชุดนะครับ อบรมออนไลน์23 24 25นะครับก็ เดือนหน้าก็จะมีวันที่26 27 28 มิถุนายนนะครับ ก็จะมาอบรมออนไลน์อีกรอบหนึ่งนะครับ เยอะเนื้อหาเยอะครับ3วันเนื้อหา3วันเต็มๆเนื้อหา3วันเต็มๆก็ มาแล้วแต่ภาพกลับหัวนั่นเองนะครับเราก็มาทำการอะไรครับทำการปรับภาพกลับหัวถูกต้องไหมครับ ก็มาทำการปรับภาพ เข้าเมนูนะครับเข้าเมนูอะไรครับ เข้าเมนูคำสั่งตัวไหนครับเมนูของรุ่นนี้ กดอะไรนะครับเมนู input ใช่ไหมinput แล้วก็อะไรครับ ปั๊บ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  เข้ามาแล้วเห็นไหมตรงตำแหน่งนี้เข้ามาเมนูแล้วนะครับ เข้าเมนูแล้วเราก็ไปที่คำสั่งอะไรครับ คำสั่ง panel setting แล้วก็กด volume บวกเห็นไหมเข้า panel setting แล้วเราก็ไปคำสั่ง Mirror โอเคตัวนี้มา on มันปั๊บเห็นไหมครับ ภาพก็กลับ ไปใหม่โอเคเรียบร้อยนะครับ กดออก ก็แสดงว่าตัวนี้ได้แล้ว เรียบร้อยส่งงานได้ไหมครับอย่างนี้ส่งได้แล้วนะครับถือว่าสวยงามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ จอนี้ยังสวยอยู่เลยจอนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็โอ้นี่ก็ใบประกาศก็ได้เลยครับแต่ละท่านนะ โอเคครับผมเดี๋ยว นี่ครับ ก็มีการโชว์ใบประกาศด้วยนะครับผมสุดยอดมากครับ ก็เป็นการอบรมนะครับผม3 วันอบรม3 วันครับ
ผมก็ขอบคุณอาจารย์เหมือนกันนะครับ
ครับเป็นไงวันนี้พอได้อยู่ไหม
สวัสดีครับอาจารย์
พอได้อะไรติดไม้ติดมือไปไหมครับสำหรับอบรมวันนี้ คุ้มค่าไหมครับผมถามตรงๆคุ้มค่าไหม
เยอะครับอาจารย์ มาก ขอบคุณอาจารย์มากครับ
เยอะมากนะครับอาจารย์
ไม่ผมถามตรงๆคุ้มค่าอยู่ไหมพอได้อยู่เนาะ
ผมกลัวพัดลมแล้วกันคุณไหว
ป๋าทวีครับ
เจอกันใหม่ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ เจอกันใหม่วัดหน้าครับผม
เราลืมสต็อปด้วย
ป๋านี่มากี่รอบแล้วอบรมกี่รอบแล้วป๋า3แล้วใช่ไหม
สามรอบแล้ว
3 รอบ